รถก็สวย ราคาก็ดี เท่ห์สะด้วยสิเราเนี่ย รถคันนี้ ลำบากแล้วทีนี้ ราคาไม่แพง โทรกันว้าวุ่นไปหมด ท่านใดที่สนใจ เดี๋ยวพาไปดูครับ เป็นรถอะไร นี่เลยครับ เจ้า 730 LD นะ นี่กระจังหน้าจมูกหล่อๆเลยครับ ตัวโตเลยนะครับ โครเมียมสวยไม่มีรอยครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าครับ ไฟหน้า BMW Dynamic Xenon ครับ นี่เลยครับ สวยงามมากๆ ไม่แตกไม่เหลืองครับ คันนี้รถบ้านแท้ 100% นะครับ ภายในสีครีมเบาะหนังแท้ หน้าจอเป็นแบบ Night Vision นะครับ เป็นเบาะ Comfort Seat นะ มีลมเป่าทั้ง 4 ตัวเลยนะ พร้อม Memory ด้วยนะครับ พวงมาลัยแบบ Multi Function นะ มี Cruise Control หรือควบคุมได้ทุกอย่างเลย หลังคาสลูปนะครับ มีจอ 3 จอ ประตูดูดทุกบานครับ มีจอถอยนะครับ กล้องถอยมีเซ็นเซอร์รอบคัน ฝาท้ายไฟฟ้า ช่วงล่างแน่น ๆ ครบคันแบบนี้พลาดไม่ได้เลยครับ บอกไว้เลย ป้ายแดง 6 ล้านกว่า ตอนนี้ไม่ถึง 700,000 นะครับ ไม่ถึง 700,000 บอกเลย ใครสนใจโทร 081 269 0049 ผมเอกดูแลให้ หรือจะโทรเบอร์เต็นท์นะครับ 080 910 8885